แล้วก็ข่าวปิดท้ายนะคุณผู้ชมพาไปปิดท้ายกับการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครยังคิดไม่ออกเอ๊ะฉันจะไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนดี ชวนมาที่นี่ดีกว่านะคะเผื่อจะได้มาเจอเจ้าของรอยยิ้มสะท้านโลกอย่างแอนโทเนีย โพซิ้วด้วยอ้าวน่าสนใจใช่ไหมล่ะ มาร่วมปาร์ตี้เคาท์ดาวน์ปีใหม่กันนะคะ ไปกับ HEART MEGA CLUB ค่ะ จริง ๆ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ได้เต็มอิ่มกับเหล่าดีเจอย่างแน่นอน แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี่แหละเราสามารถไปร่วมเคาท์ดาวน์กับแอนโทเนีย โพซิ้วใครอยากเจอนะคะ มาได้เลยที่นี่มาปาร์ตี้กันได้เลยที่ MEGA CLUB Sphere Hall ชั้น ห้า ที่ห้าง EMSPHERE นะคะ ก็มาเจอกันได้เลยนะคะเผื่อพี่ๆทั้งสองท่านถ้ายังไม่รู้จะไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนเอาไม่ได้สิ พี่ปุ้มต้องทำงานอยู่ที่ช่องเจ็ด
เขาดาวที่นี่แหละค่ะ เขาดาวที่สตูต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าช่องเจ็ด
ค่ะ
HD ของเราปีนี้เราแน่นอนค่ะทุกปีเราก็มีการจัดรายการเป็นรายการ
ครับ
เจ็ด HD ส่งสุขวิถีไทยรับปีใหม่วิถีธรรม
ค่ะ
มีทั้งการรายงานสดนะเรียกว่าบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม
ครับ
ทั่วประเทศหลายจุดนะคะแล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีตามวัดสำคัญต่างๆนอกจากนั้นพิเศษปีนี้นะคะมีอีเวนต์ใหญ่นะเขาดาวส่งท้ายปีที่ไอคอนสยาม
อืม อือฮึ
น้องโบบูชาก็ไปด้วยนะพี่ทิน
อืม
ดีครับ
คนข้างๆไปด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ ปี ปีนี้พักครับ
งานใหญ่นะก็คือไปกันได้ติดตามเปิดช่องเจ็ดกันได้ปีนี้ไปถึงปีหน้าเลยอืม
<laughs> ค่ะ
อ่ะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะคุณปุ๊กในช่วงนี้นะครับ เหลือบไปเห็นคอมเมนต์นะฮะ คุณทิตาบอกว่าโอ้ยเสื้อคุณปุ้มมาสวยจังเลย คุณรัตนาพรก็บอกนะเสื้อผู้ประกาศสวยมากเลยนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก